ไม่เอาเอาตัวนี้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่ในช่องของเซล่าเม
ยัง ของเจ้า มวยสินค่ะ
ซินอีกแล้วนะคะเนี่ยมากค่ะ แล้วก็น้อง
เจล่าค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนก็จะมารีวิวอาหารว่างชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังฮิตกันมากเลยนะคะ ทราบไหมคะว่าอะไรเอ่ย คือเป็นขนมเกี่ยวกับครัวซองนะคะ อาม่าก็เลยมาเสนอสักหนึ่งร้านแล้วกันนะคะ เป็นชื่อร้านกงทรองเชอคีเย่นะคะ น่าจะเคยได้ยินกันบ้างแล้วนะคะ ที่อาม่าสั่งก็จะมีสี่อย่าง เดี๋ยวอาม่าจะเอามาให้ดูมีรสอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็น plain ครัวซองนะคะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็น white chocolate ราสเบอร์รี่ครัวซี่องนะคะ
ก็ได้ น ค่ะ
น่าทานมากเลย
กินหอมไหม พุ่งเหรอพุ่งบอบบี้เหรอหมี
ค่ะตอนนี้อีกตัวนะคะจะเป็น pink chocolate
ว้าจะ
ราสเบอร์รี่
อืมจะบอบบี้
ครัวซองค่ะ โอ้โห ก็น่าทานอีกแล้ว เรียกน้ำย่อย
ค่ะ
และตัวต่อไปนะคะก็เป็น Cloud
ค่ะ
Passion Fruit ครัวซองค่ะตัวนี้ก็น่าทานอีกแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะหน้าเละสักหน่อยนะคะ เราจะเดินทางมาถึง ไลน์แมนมาส่งนะ ก็อาจจะมีผ่านสมบุกสมบันมาสักหน่อยนะคะ แต่ก็ยังน่าทาน เดี๋ยวอาม่าจะชิมตัว plain ครัวซองก่อนนะคะ เดี๋ยวลองหักให้ดู มันอาจจะมีร่วนหน่อยนะ ก็จะกรอบนอกนุ่มใน มีความแน่นอยู่นะคะ บางเจ้านี่ถ้าบิแค่บินี่ก็ร่วนหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมดูนะว่าเป็นยังไง อืม เดี๋ยว
ไม่อยากจะกินแต่
เดี๋ยวเรามาชิมดูนะคะว่ายังไง อืม ก็มีความแน่นของแป้งค่ะ แล้วก็ความกรอบนุ่มภายในชิ้นนะคะ เนื้อของขนมปังจะไม่มีความเค็มนะคะ จะออกจืดๆ แต่มีความมันของเนยนิดหน่อย
Hello.
เซล่าอยากกิน
อืมค่ะ
อื
อ่ะ อ่ะกัดค่ะ
ม
อืม อ่า เราอยากจะกินบ้าง อร่อยไหมคะ
อืม อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอคะ
มันกรอบด้วย
อืม กรอบไหมคะ
มันกรอบเพียงเท่าไหร่
อืม
ชิ้นเท่าไหร่ลองถามชิ้นเท่าไหร่
แล้วก็มีดูฉัน
อ่า สงสัยชอบกิน สำหรับ plain ครัวซองนี่คะ ก็ตกชิ้นละ เจ็ดสิบบาทนะคะ ก็ไม่แพงค่ะ เพราะว่ารสชาติก็โอเค ไม่เค็ม เพราะว่าครัวซองบางทีที่ท่านทานนะคะ มันจะออกเค็มมัน แล้วก็นุ่ม คือไม่มีความกรอบ แต่มีความร่วน เวลาแค่บีนี่ก็แตกแล้ว แต่อันนี้ก็คือยังมีคงสภาพของครัวซองอยู่นะคะ ทานได้เรื่อยๆ ต่อไปก็จะเป็น white chocolate raspberry ครัวซองนะคะ อันนี้เราจะทำการหั่นดีกว่า แค่หั่นก็มีความกรอบแล้วนะ เราบิออกมาแล้วกันนะคะ หั่นแล้วก็บิเลย โอ้ ข้างใน มีครีมอยู่ข้างในด้วย เห็นไหมคะ เป็นราสเบอร์รี่ อ้าว เซล่าลุยเลยค่ะ เป็นไงคะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อย เซล่าชอบอันนี้ไหม
ชอบ
อืม อืม มัน มันจะมีรสเปรี้ยวนะคะ ราสเบอร์รี่จริงๆแหละ เหมือนกับเอาเนื้อราสเบอร์รี่มาทำเลย มีความเนียนของครีมที่เขาทำ แล้วก็ออกเปรี้ยวๆหวานๆ เนื้อแน่นกรอบ
ไม่กรอบ
แล้วก็มีความ
มันจะกรอบอยู่
ชุ่มของเนย อ่า เซล่าชอบสิ จะมี texture เยอะกว่าแน่นกว่า ส่วนตัวของอาม่านะ อาม่าชอบตัว plain มากกว่า แต่ถ้าเป็นเด็กๆก็อาจจะชอบมีไส้มี มันอาจจะเพิ่มรสชาติขึ้นมาด้วย
ไม่เป็นที่อะไร
เพราะว่าอาม่าไม่ชอบความเปรี้ยวของไส้นะคะ อาม่าชอบไส้ที่มันออกหวานกว่า
โอ้ยช่วยด้วย มากินไวท์ช็อกโกแลต
เดี๋ยวอาม่าจะลองกินตรง white chocolate ดูนะคะ
โอเคค่ะ อืมกรอบไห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 มอ้าวนี่
อืม ก็กรอบ
ให้เซล่ากินไวท์ช็อกโกแลต
โอเค
แล้วลองกัด white chocolate ดูสิคะ
โอเค
อ่า กรอบไหมคะ
อืมกรอบกรอบไหมกรอบไหม
ตัว white chocolate นี่ก็จะไปตัดความเปรี้ยวของราสเบอร์รี่นะคะ
ชอบ
มันจะกินควบคุมพร้อมกันเลยนะคะ
แต่ไม่ได้
อืม
อืม
มันก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งนะคะถ้ากินคู่กันเป็นรสชาติอีกรสชาติหนึ่งที่อร่อยขึ้นมา
อืม อืม นี่นี่นี่
ดีกว่าไปทานเดี่ยวๆนะคะ ถ้าทานเดี่ยวๆมันจะออกเปรี้ยว แต่ถ้าเราทานพร้อมไปกับ white chocolate เนี่ยค่ะจะอร่อย
อืมอืมอืม
อ่า
รออยู่นะ
ค่ะ ใครก็ลองซื้ออย่างอาม่าได้นะคะ เนี่ย ซื้อมาให้เขาน่าจะชอบเด็กๆอะค่ะ ก็เป็นเมนู
อืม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 
ที่ชื่นชอบกันด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปอาม่าจะชิม Passion Fruit ครัวซองนะคะ
แม่กินไม่ได้นี่ก็แบบแบบ
เป็นเสาวรสที่เขา burn ชิมดูนะคะว่าเป็นยังไง
เอามากัดก่อน
อาม่ากัดก่อนนะคะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวช็อกโกแลตก่อน
เดี๋ยวอาม่าจะกัดตรงปลายก่อน
ค่ะ ว่าขอกัดทำไม
Okay.
แล้วแป๊บนึงนะ
นี่ค่ะโพรง ก็จะแน่นเหมือนกันนะคะเนี่ย เป็นชั้นๆ
อ๋อขอราสเบอร์รี่ให้หน่อย
อ่ะอ่าอันนี้ให้กระลักสักคำ อืม ความเนียนของมูสนะคะ มันก็ทำให้มันมีรสชาติกลมกลืนเข้ามา นุ่มนวล
เดี๋ยว
จะออกรสเปรี้ยว
กินอันนี้ดีกว่า
นุ่มๆ
นี่อันนี้
ไม่มีไส้เลยนะคะ มันเป็นเนื้อกลวงๆ แต่ว่ามันก็แน่น ก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งนะคะ เทียบกับ white chocolate raspberry นะคะ ครัวซองเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ตัวนี้จะมีความเปรี้ยวน้อยกว่านะคะ
ว้า ว ค่ะ
ตัวเมื่อกี้นี้ออกจะเปรี้ยวมากกว่า
ค่ะ
ชิมชิมอย่างเดียวนะคะ ว่าจะมีรสชาติยังไง
เอามาป่าเหรอ
ก็ไม่เปรี้ยวค่ะ
พี่เบี้ยเหรอ
ตัวมูสนะคะ กินกับครัวซองก็จะมีรสชาติอร่อย เด็กทานได้ค่ะ ไม่เปรี้ยวเกิน แต่ถ้าตัวเมื่อกี้นี้ก็จะต้องพิจารณาว่าเด็กชอบทานไหมชอบความเปรี้ยวไหมอ่ะ
ชอบทานอยู่นะ
ตัวต่อไปนะคะ ก็คือตัว pink chocolate raspberry ครัวซองนะคะเนี่ย ตามชื่อเลยเนี่ย pink เดี๋ยวอาม่าจะลองชิมดูก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เอามากัดดู
อืม
อืม เนื้อแน่นเหมือนเดิม มีความหวานนะคะอ่ะเสร็จแล้วจะออกหวานเหมือนเป็นแบบน้ำตาลเคลือบเลยค่ะ
นี่ อะไรเนี่ย
เด็กก็น่าจะชอบทานเหมือนกันนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ชอบ แต่ตัวนี้รู้สึกอาม่าจะชอบนะคะ เพราะว่ามันจะไม่เลอะเทอะเหมือนตัวมูสนะคะ อาม่าจะชอบว่ามันเคลือบแข็ง ส่วนตัวมูสนี่เวลาทานจะทำให้เลอะปาก
บอกค่ะ
กรอบค่ะ
แต่ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวฉีกให้ โอ้มัน
อร่อยไหมคะ
อะไรค่ะเด็กอะ
อ่ะอ่ะปากกัดปากอ้ามเลย
อ่า
อืม
หืม
เด็กก็จะชอบนะคะ
ก็
มันเพราะมันจะมีความหวาน น่าจะตอบโจทย์เด็กได้นะคะ อาม่าก็คิดว่ามันก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะคะ ถ้าเทียบกับคุณภาพของสินค้านะคะ อาม่าก็จะมาสรุปนะคะว่าตัวไหนที่จะเป็นตัวที่อาม่าชอบเรียงลำดับมาเลยนะคะ ตัวแรกที่อาม่าชอบก็คือตัวนี้ค่ะ ตัว pink chocolate raspberry ครัวซองนะคะ อันดับหนึ่งนะคะ อันดับสอง ก็คือตัวนี้ค่ะ
เอาเอาตัวนี้เอาเอาตัวนี้
Cloud Passion Fruit ครัวซองนะคะ อันดับสอง อันดับสามซึ่งมันเละไปแล้วนะคะ plain ครัวซองนะคะ อาม่าก็ไม่ค่อยชอบเนยมากค่ะ ชอบแบบกลางๆ แล้วตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้นะคะ White Chocolate
ไอ
Raspberry ครัวซองนะคะ รสเปรี้ยว ซึ่งอาม่าไม่ชอบความเปรี้ยวเลยนะคะ ที่สุดแล้วก็คือสองชิ้นเนี่ยค่ะ ที่เป็นอันดับหนึ่งและสอง น้องเซล่าชอบอันไหนคะ
ตอบ เนี่ยค่ะ
อ๋อ น้องเซล่าก็ชอบเหมือนอาม่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ
น้องเซล่าชอบนม้เย็นนะเนาะ
<laughs> อาม่าจากที่ไม่ชอบครัวซองเลยนะรู้สึกจะปฏิเสธครัวซองมาเลยนะคะ เพราะว่าดูแล้วจากรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ มันครัวซองมันเหมือนกับ เป็นแป้งแล้วก็คือร่วนซุยอ่ะ มันไม่มีรสชาติอะไรเลย แต่น้องฟางนะคะ เขามาลองให้อาม่าชิม ตอนแรกก็ไม่อยากกิน คือแบบมันมีความฝังใจอยู่แล้วไงว่ามันไม่อร่อยอ่ะ ลืนโดนตื้อไม่ได้ ก็เลยลองชิมสักหน่อยอ่ะเขาก็เลยเอาเนยอ่ะทาไปให้หน่อยนึง ก็โอเคมันก็มีรสชาติขึ้นมา ก็เลยติดใจตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ชอบแบบอันนี้
เขาก็เลยสั่งมาให้ลองดูว่ามันไม่ใช่มีแค่เพนครัวซองอย่างเดียวนะ มันยังมีหน้าอย่างอื่นด้วย มีรสชาติอย่างอื่นให้เราได้ลิ้มลอง ก็เลยลองสั่งมาให้ดู อาม่าก็เลย เออ ไหนๆถ้าเราได้ลองชิมแล้ว มันก็ต้องมีบางคนเหมือนอาม่าอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือว่า คนสูงอายุอย่างอาม่าอย่างเงี้ย เออ อยากลองดูว่ามันจะมีมีหน้าอะไรบ้างในครัวซองใช่ไหมบางคนอาจจะไม่ไม่เคยชิมเพราะว่าขนมอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันจะเป็นของวัยรุ่นซะมากกว่า
ชอบพิงค์ค่ะ
รุ่นเราอ่ะไม่ค่อยจะชอบกินสักเท่าไหร่นะ อาม่าก็เลยมาคิดว่าเออน่าจะมารีวิวอาม่าก็ขอฝากการรีวิวครัวซองแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตามช่องของเซล่า เหมยซินกันได้อีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมเข้าไปกดสั่นกระดิ่ง
กุ๊กกิ้งกุ้งกิ้งกรอบ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบา ย
Goodbye.
แล้วเจอกันค่ะ
ก็บายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ไอ
เราเปียกมาก
อ่า